สวัสดีค่ะ วันนี้แบงก์ก็จะฝากพี่พรนะคะ ไปทำบุญต่อเป็นสะพานบุญต่อ ที่พี่จิราพรเหมาโครงไก่นะคะ เดี๋ยวแบงก์จะฝากพี่เขาไปทำบุญให้น้องหมานะคะ พี่พรจ๋าฝากโครงไก่ไปให้น้องหมาเนี่ยจ้ะมีพี่ FC เพิ่นเหมาจ้ะนี่นะคะ ฝากพี่พรไปทำบุญต่อ ให้พี่ FC เป็นสะพานบุญต่อค่ะเพิ่นเหมาค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แบงก์ก็ฝากพี่พรไปเป็นสะพานบุญให้ต่อนะคะ ขอบคุณพี่จิราพรมากๆนะคะ ที่อุดหนุนแบงค์นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเหมาโครงไก่ของแบงค์นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและก็ ขอให้ผลบุญที่พี่ทำนะคะ กลับไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่านะคะ60 บาทของพี่ขอให้ถูกหวยเป็น60 ล้านเลยนะคะ ขอให้พี่ได้บุญเยอะๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ถึงจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่แบงก์ก็ขอบคุณมากๆนะคะ60 บาทของพี่มันมีค่าต่อการขายของของแบงค์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้ ถ้าว่างๆก็แวะมาเจอแบงค์ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่จิราพร ช่วงนี้แบงก์ก็กำลังเก็บของนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้าน ขอบคุณพี่ที่มาเหมาและก็ให้แบงค์ได้กลับบ้านเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ